นี่ผมมาอยู่ เส้นทางเดินลงไปท่าน้ำชาวบ้าน แม่น้ำปายนะครับผมไม่ค่อยมีคนมาหรอกตรงนี้ มีแต่คนบ้าเท่านั้นอะที่มาเห็นปะโล่งๆเตียนๆ เดี๋ยวไปดูสิ มันดูเหมือนจะน่าถ่ายรูปไงบรรยากาศมันได้เว้ย ให้ดูเห็นปะเมื่อกี้เราจะขับไป หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวสะพานนี้ไปทางนู้น แล้วเราก็มาเห็นตรงนี้แค่ตรงนี้ ก็เลยแวะสักหน่อยดีกว่า มาปะเนี่ย โอ้ เมื่อกี้มันมี ลกๆหน่อย <laughs> กลัว นี่นะ โอ้สุดยอดแล้วดูภูเขา แล้วผมนึกถึงคีรีวงศ์เว้ยเนี่ย สะพานเนี่ยแล้วแบบมีทิวเขาอย่างเงี้ย มันคล้ายคีรีวงศ์เลยอะไม่รู้แข็งแรงเปล่าวะ แต่ก็ไม่น่าจะอันตรายอะไร น้ำค่อนข้างแรงนะฮะ แต่ไม่ได้ลึก กูถึงแม่ฮ่องสอนแล้วโว้ย <laughs> จบคลิปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะครับบ๊ายบาย